เอาละครับท่านผู้ชมครับมาดูกันอีกเรื่องครับอันนี้นะครับเตือนคนเก็บเห็ดนะครับช่วงนี้นะครับเป็นฤดูที่งูเนี่ยวางไข่ป้าวัย 62 ปีครับเข้าไปทำการเก็บเห็ดนะครับพอเห็นไข่งูก็คิดว่าเป็นเห็ดนะครับจึงเอื้อมมือเข้าไปเก็บนะครับถูกงูกระปะเนี่ยฉกต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกระทันหันเลยทีเดียวไปดูกับเหตุการณ์นี้ครับนางเฉลียวนะครับซึ่งอายุเนี่ย 62 ปีนะครับซึ่งเป็นชาวบ้านเข้าไปเก็บเห็ดนะครับในป่าเขาคอกนะครับในอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ครับเมื่อเห็นงูเนี่ยนะครับไข่งูเนี่ยนึกว่ามันเป็นเห็ดครับจึงเอื้อมมือเข้าไปทำการเก็บนะครับแต่ก็ถูกงูเนี่ยฉกนะครับสามีที่เข้าไปเก็บด้วยกันเนี่ยต้องช่วยนะครับใช้ไม้เนี่ยตีงูที่ฉกภรรยานะครับก่อนที่จะนำใส่ถุงนะครับแล้วก็รีบพาภรรยาเนี่ยกับงูตัวที่ฉกเนี่ยนะครับไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุจากนั้นนะครับทางด้านโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพนะครับตำบลเนี่ยได้มีการส่งตัวนะครับต่อไปที่โรงพยาบาลนางรองเพื่อให้แพทย์เนี่ยทำการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนนะครับเนื่องจากว่างูกระปะเนี่ยมันมีพิษนะครับซึ่งเราก็อยากจะขอเตือนนะครับว่าช่วงนี้ฝนมันตกนะครับแล้วก็มักจะมีสัตว์เนี่ยที่มีพิษเนี่ยเยอะจึงอยากจะฝากเตือนนะครับพี่น้องประชาชนให้หลีกเลี่ยงในการเข้าป่าไปหาเห็ดหรือเข้าป่าไปในเวลาตอนกลางคืนก็ขอแนะนำครับควรจะสวมใส่รองเท้าบูทและก็ถุงมือนะครับเพื่อป้องกันอันตรายจากสัตว์ที่มีพิษด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้คุณป้านะครับแม่วัย 62 ปีเนี่ยแบบสังเกตนะครับไปเห็นไข่งูก็คิดว่ามันเป็นเห็ดนะครับจึงเอามือไปคว้าหรือว่าจะไปเด็ดนั่นเองสุดท้ายครับก็ถูกงูกระปะเนี่ยมันฉกเอานะครับไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันนิดนึงครับ
มันก็จะบวมบวมแล้วมันก็จะเจ็บ แล้ว
มีเขี้ยวไหมเขี้ยวฝักเห็นรอยไหม
ไม่ครับผมก็ไม่ได้สังเกตนะ แต่เห็นแต่รอยแผลยาวประมาณสองเส้นนี่แหละครับแผลยาวมารอยเขี้ยวมันนะครับ เขาคิดยังไงเนาะแกอยากไปน่ะเลยเขาอยากให้ส่งไปเลยผมก็ต้องส่งไปวันแรกไปปุ๊บไปเจอปั๊บเลย ครับ พอแต่ <laughs> ไม่ไป ลูกขนาดนี้ลูกเขาก็ด่าแล้ว ครับ โทรไป
ปกติทำอาชีพอะไรกันคะ
ไหนผมว่าพวกผมสองคนอสมครับประธานอสมครับเลยว่างเขาเลยเขาอยากไป ทำ
เป็นงูที่ดุเลยใช่ไหม
งู พิษร้ายแรงครับงูตัวนี้ ครับ ยิ่งกว่าพวกงูสิงงูอะไรงูสิงมันกัดได้มันก็ไม่เป็นไรพวกงูแต่งูตัวนี้ สุดยอด แต่ กัดแกยังไม่รู้นะว่างูอ่ะ พอแต่ทีนี้แกก็มาเรียกผมให้ไปดูให้ว่าอะไรกัดนั่นน่ะสีขาวๆแกก็ชี้ให้ ผมก็ไหนน่ะตรงไหนน่ะสีขาวๆ พอแต่แกบอกว่านั่นน่ะอยู่ข้างหน้าผมก็เอาไม้แหวก ใบไม้ปื๊บไปเห็นงูฟักไข่มีลูกมันด้วยมีไข่ด้วยมีแม่มันด้วยผมเลยฟาดมันก่อน พอ
บ้านโดนงูกัดเยอะใช่ไหมคะ
โดนครับโดน3 ราย4 รายแล้ว3 รายนี่แหละครับ3 รายนี่แหละตั้งแต่เช้ามาถึง3 โมงเย็นโอ้ย3 โมงเช้าเนี่ย
อ๋อที่มาโรงพยาบาลแล้วเขาเล่าให้ฟังใช่ไหม
ครับ ครับทางรถเขารถกู้ชีพเราบอกว่า3 รายละ ถุงละ50 บาทเจอไหนดอกตุ้มๆก็ถุงเป็นร้อยนะครับ
ต่อวันได้ประมาณเท่าไหร่รายรับของพี่
ก็โอ้1,000 กว่าบาทก็มีครับ1,000 กว่าบาทแน่นอนแหละไม่เหลือ ครับเพราะเขาอาชีพเขาหาไงครับเขาขึ้นมาแล้วเขาขึ้นไปคืนเอามาขายข้างล่างเลยนะข้างล่างตีนเขาแล้วเขาก็ กลับไป
ขึ้นไปอีก
ขึ้นไปอีกแล้วน้องหน่อยครับไปเก็บเห็ดช่วงนี้ก็ระวังระวังด้วยนะครับ ตอนนี้ งูมันกำลังฟักไข่ มันอยู่ชอบอยู่ตามใบไม้ ครับ ระวังระวังหน่อยครับ
นี่ดีนะว่าโดนแค่นิ้วใช่ไหม
ครับ ผมยังออกมาทันอยู่ครับเจอคนไหนพี่น้องคนไหนก็ ท่านี่ก็กลัวจะ หาทางออกไม่เจอนะถ้าเจองูกัดแล้วนะเจอคนไหนก็หลงทางก็มี ครับเพราะมันป่ามันลึกถ้าคนไม่เคยมาก็จะอาจจะหลงครับไม่อ่ะ
ให้ไปกันเป็นกลุ่มใช่ไหม
ครับให้ไปเป็นกลุ่มนะไปเป็นกลุ่มยังหลงทุกคน เจอคนไหนไม่นี่ก็หลงป่า